สวนปลาคาร์ฟกันบ่อปลาคาร์ฟกันโอ้โหสวยๆ เพราะว่าจะมีลิฟต์แก้วส่งขึ้นข้างบน ปลาคาร์ฟสวยๆนะครับ สวยๆอันนี้เป็นชั้นหนึ่งของห้างแฮปปี้แลนด์ เพราะว่ามันจะเชื่อมต่อกับ
สวัสดีครับทิดผันออนทัวร์วันนี้เราจะพามาเดินห้าง เอ็มมาร์ทครับผมนานหลายปีแล้วผมไม่ได้มาครับผมเดี๋ยววันนี้จะพาเดินชมบรรยากาศด้านในว่ามีอะไรใหม่ๆเปลี่ยนไปหลังจากที่เราไม่ได้มาเดินนานแล้วก็มาติดตามชมดูครับผม
นี่ครับ เขาก็จะเปิดเวลา 10 โมงถึง 3 ทุ่มครับผมเดินเข้ามาข้างในก็ประมาณนี้ผม นี่บรรยากาศด้านใน บรรยากาศด้านในมีทุกสิ่งทุกอย่างเลยครับ ดูบรรยากาศร่มรื่นเย็นสบายครับผม โล่งดีครับผม มีเสื้อผ้าร้านขายเสื้อผ้ามี พวกร้านขาย นี่ครับ gift shop อะไรเยอะแยะเลยครับผม ไปเราจะขึ้นไปดูทีละชั้นครับผม มันได้มานานหลายปีแล้วผม ตั้งแต่โควิดมาไม่เคยได้มาเลยครับผมเพราะว่า เขาไม่เปิดให้เดินตอนนี้เขาเปิดให้เดินแล้วครับ นี่ครับผม มีเสื้อผ้าเยอะแยะเลยครับเสื้อผ้ามือสองมือสองมือใหม่เลย บรรยากาศ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวก ร้านของร้านทองร้านขาย gift shop แว่นตารองเท้า มีหมดครับผม รองเท้าสวยๆทั้งนั้นเลยครับ ผม มาดูบรรยากาศทั่วๆไปครับ ส่วนใหญ่ ตรงนี้ก็มีร้านขายทั่วไปเลยครับผม เพราะว่ามันเชื่อมต่อกันหลายห้างครับ เขาก็จะไปเดินทางนู้น เราจะเดินขึ้นไปดูชั้นสอง ไปดูบรรยากาศชั้นสองกันครับผม ไปชั้นสอง บรรยากาศชั้นสองก็จะโล่งอย่างนี้เลยผมบรรยากาศ สว่างเลย เราจะไปเดินดูชั้นสองกันนะ มีลิฟต์แก้วด้วยครับผม มีลิฟต์ขึ้นลงให้ด้วย กระจก นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสกายวอล์กให้เดินครับผม สกายวอล์กมองเห็นข้างล่างเลยครับผม ตรงนี้ก็จะขายพวกโมบาย พวกโทรศัพท์ครับผม เราก็จะไม่เข้าไปมากครับผมเพราะว่าเรา กลัว ลิขสิทธิ์เขาเราก็จะดูผ่านๆดูข้างนอกครับผม มีประตูสายลุงด้วยครับผม เพราะว่ามันเชื่อมต่อกับห้างเดอะมอลล์ครับผม มีตู้เต่าบินด้วยผม เราก็จะมา ตู้เต่าบินนะ มีอะไรบ้าง เป๊ปซี่ โอเค ซื้อเลย20 บาทเย็นปั่น ปึ๊บ โอเค20 บาท ซื้อ เดี๋ยววะ ขยายกันตรงไหน นะ20 บาทโอเค
ชำระเงินวิธีไหนดีคะ
นี่ครับ โอเค20 บาท นะ
อย่าลืมใส่เบอร์โทรเพื่อสะสมแต้มเต่าบินนะคะ
0617803294โอเค ตกลงโอเค
กดยอมรับเพื่ออนุญาตให้น้องเต่าทำการบันทึกกระดอง
ครับ
รับเครื่องดื่มฟรีเร็วขึ้นแค่สมัครสมาชิกทางไลน์กับเต่าบิน Official
ปิด
ขอบคุณค่ะ รอสักครู่นะคะ
ครับ
เรากำลังทำเครื่องดื่มให้คุณอยู่
โอเคเราลอง
ลูกค้าท่านถัดไปสั่งเครื่องดื่มรอได้เลยค่ะ
รอครับผม60โหนานจังอ่ะพร้อมเสิร์ฟใน53 วินาที โอ้เกือบชั่วโมง นานจังเลย กำลังเติมครับผมกำลังเติม เสร็จแล้วครับผมก็เสร็จแล้ว โอ้รถไฟฟ้าสายสีเหลืองวิ่งครับข้างบน โอเค ชึบ
เสร็จแล้ว
โอเคทำไมไม่ได้หลอดวะ ทำไมก็ไม่ได้หลอดทำไมเราไม่ได้หลอด โอเค เราไม่ได้หลอดแล้วผมลืมเมื่อกี้ลืมกดรับหลอด เสียดายจัง ไป ลืมเมื่อกี้ลืมกดรับหลอดแล้วผมไป เราจะไปดูรถไฟฟ้าสายสีเหลืองกันนะผม ค่อยมา นี่ครับผมรถไฟฟ้าสายสีเหลือง เราวิ่งแล้วครับผมเนี่ย ไปที่มาตรงนี้เดินทางสะดวกผมเพราะว่าตรงนี้ไม่มีสถานีครับผม สถานีมันจะอยู่ตรงนู้นครับผมสถานี สถานีจะอยู่ตรงนู้น ตรงนี้ไม่มีสถานีครับผมหน้าเดอะมอลล์ไม่มีสถานี เมื่อผมดูสะพานนั้น เนี่ย ดูทาง นี่เขาเริ่มให้บริการแล้วครับผม ถ้าใครมาตรงนี้ก็สามารถ ขึ้นรถไฟฟ้า สายสีเหลืองได้ครับโมโนเรลครับผม เรียก รถไฟโมโนเรล ทางนี้ก็จะไป ออกไปได้ครับผม เชื่อมต่อเดอะมอลล์ได้ มีทางเดินเข้า ฝั่งนู้นก็จะเป็นเดอะมอลล์ครับผมเดอะมอลล์ เดอะมอลล์ เดอะมอลล์ เดอะมอลล์ตรงนู้นครับผม ไปเราก็จะเดินเข้า ไปเดินชมวิวข้างบนครับผม อันนี้มันจะเป็นประตูครับ อึ๊บอึ๊บอึ๊บนี่ครับประตูมันจะเป็นประตูสายยกมันจะหมุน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 อย่างนี้เลย ไปเดินดู มือถือกัน ไปเดินดูไปเรื่อยครับ มีร้านเยอะแยะเลยครับผม ว้า วันนี้ก็อร่อยอยู่อ่ะ อร่อยอยู่ ไปเดินดู ก็มีหลายร้านเลยผม ร้านมือถือเยอะแยะเลยผม ไปเราไปเดินฝั่งนู้นกัน เราเดินดูฝั่งนู้น นี่ครับผม นี่ก็จะเป็นบันไดขึ้นลง ตรงนี้ก็บรรยากาศโล่งดีครับผม ข้างบนก็จะเป็นพวกคลินิก ผม แต่เราไปเดินฝั่งนี้ดีกว่า เดินดูสภาพฝั่งนี้ เราจะมาดูสภาพของ ก่อนที่จะไปเดอะมอลล์ ตรงนี้มันก็จะเชื่อมต่อไปฝั่งนู้นได้ครับผม มันก็จะสามารถทะลุออกทางนู้นได้ เยอะแยะเลยผม เสื้อผ้าเยอะแยะเลย ของเล่นเยอะแยะเลย เสื้อผ้า นี่ก็สวยนะเดี๋ยวถ้าเดินไปทางนู้นก็ ยาวไปถึงนู่นเลยครับผมที่ฝั่งนู้นมีของเล่นครับผม เราเดินขึ้นไปดูชั้น3เดินขึ้นมาข้างบนครับผมมีอะไรบ้าง โอ้โหของเล่นเด็กครับผม ของเล่นเด็กเยอะแยะเลยอ๋อ โซนนี้เป็นพวกโซนไอทีครับผม นี่ผม ตรงนี้ก็เป็นโซนพวกไอทีเครื่องเสียง พวกโน้ตบุ๊กนี่ครับโอ้ ศูนย์ไอทีครับผม เราไม่ไป ว่าใครเขาอยากมีรับซ่อมคอมมีครับผมได้ ไม่ไปเราลงไปก่อน เดินดูบรรยากาศ ข้างล่างดีกว่า นี่เป็นโซนของที่เขา โซนเสื้อผ้าของเล่น มีแผ่นหนัง ก็แผ่นหนังแผ่นซีดี โอ้ของเล่นเยอะแยะ เยอะแยะเลย เหมาะสำหรับพวกเด็กๆ คนที่มีลูกเล็กเล็กแรง พามาเดินเล่น ชม เราเดินดูเสื้อผ้าของน้องๆดูเสื้อผ้า เสื้อผ้ามันสวยๆทั้งนั้นเลยครับผม โอ้รองเท้าสวย แล้วมัน ไม่ได้มาเดินนานแล้วผม แปลกตาดิ ครับผม สภาพมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลย เสื้อผ้าสวยนะ ผ้าสวยๆทั้งนั้นเลยเนี่ย เกงทหารสวย สวยมาก วันหลังจะมาจัดสวยๆเนี่ย สวยๆ ผ้าสวยๆทั้งนั้นเลย สวย เสื้อทหารก็สวยดี ตรงนี้ห้างเอ็นหมันก็ใหญ่เหมือนกัน เคยเดินมาผมใหญ่ เคยเห็นแต่ข้างนอกนึกว่ามันจะไม่ใหญ่ข้างในก็ใหญ่ดี กระเป๋าสวย เสื้อผ้า เงินทรงมือสองรองเท้าก็มี โอ้โหห้างนี้ใหญ่ครับผมใหญ่ใหญ่ใหญ่ ชั้นสองครับผมเดินขึ้นมา สวย เสื้อผ้าโซนนี้เป็นโซน ของเด็กเล่นนะครับผม โอ้โห รองเท้ามีแต่สวยๆเลย รองเท้าหนังสวย ร้านลุงใจดี นี่เป็นโซนของเล่นนะผม ตุ๊กตาของเล่น ที่เขาแบบหยอดเหรียญ โซนของเล่นเสื้อผ้าก็มี ไม่เคยมาเลยครับผม ไม่เคยมาถึงตรงนี้เลย เรื่องของเล่นกีตาร์มี กีตาร์ มิวสิกเลยครับ นี่กีตาร์มีการสวยๆเลย กีตาร์ไฟ
ข้างเรามีที่นั่งเล่นด้วยครับ ล่างมีที่นั่งเล่นนะเราจะไปเดินดูข้างล่าง ตรงนี้มีก็เป็นมีลิฟต์แก้วนะครับ แต่เราลอง ตรงนี้เป็นที่ไหนวะ ไปดูก่อน ตรงนี้โอ้มีปลาคาร์ฟมีบ่อปลาคาร์ฟนะ มีบ่อปลาคาร์ฟ ข้างบนมีอะไรนะ เราจะไปดูข้างบนว่ะ ไปเราไปดูข้างบนบนดาดฟ้ามีอะไรวะ เราไปดูบนดาดฟ้าดีกว่า นี่เต่าบิน เต่าบิน เราไปดูบนชั้นดาดฟ้าดีกว่า ดูชั้นดาดฟ้าว่ามีอะไรบ้าง โอเคนะ เราก็จะขึ้นปุ๊บ ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว อันนี้มันจะมีลิฟต์แก้วเลย ข้างบนชั้น3นี่ครับ เนี่ยผม ไม่เคยได้มาตรงนี้เลยมั้งผมตื่นเต้นมากเลยไม่เคยเห็น ไม่รู้ว่าข้างบนชั้นบนมันมีอะไร จะขึ้นไปดู ชึบไม่จอดว่ะ เขาจอด ไปขึ้นข้างบน รอดูว่ามันจะขึ้นไหม รอดูว่ามันจะขึ้นข้างบนปะ ข้างบนนะคุณสามีโอ้มีที่เดินเล่นชั้นบรรยากาศแน่นอนเลย รู้ว่ามันจะจอดข้างบนปะ รอบๆก็มีร้านโอ้ร้านนวดร้านประปา เอาละครับผมขึ้นมาแล้วนะจึ๊บ จึ๊บจอด ชุบ โอเค โอเค ขึ้นชั้นบนชั้นบนชั้นอะไร 6 ดูกำลังปิดโอเค เราจะขึ้น ชั้นบน ไปดู โอ้ต้องขึ้นกำลังขึ้นโอ้โห ปุ๊บปั๊บ ผมพอเห็นโล่งๆเลยเสีย ชั้น3ร้านท่าพระจันทร์ ร้านท่าพระจันทร์ .com โอเค เราจะขึ้นไปดูดาดฟ้าผมว่ามีอะไรชั้น4มีอะไรดาดฟ้าป่ะ โอเคขึ้น ครับว้าวสวิงอ่ะ ขึ้นดาดฟ้าโอ้ดาดฟ้าสวย ว้าววิวสวยโอเค โอเคครับผม โอ้ นึกว่ามีอะไรไม่มีอะไรครับผม โอ้ครับผมไม่มีอะไรเลย แล้วดูสถานีโอ้ครับผม เป็นดาดฟ้าครับผมอันนี้เป็นดาดฟ้า ตรงนี้ตรงห้างแฮปปี้แลนด์ครับผมแฮปปี้แลนด์อยู่ตรงนี้ เดอะมอลล์อยู่ตรงนู้นครับผมนู่นเดอะมอลล์ตรงนู้น อ๋อตรงนี้เป็นลานแฮปปี้แลนด์ อ๋อ ข้างบนมีดาดฟ้าโอ้บรรยากาศชมวิวข้างบนครับผม อ๋อ เดี๋ยวดู ว่ารถไฟเป็นตรงไหนครับผมรถไฟ ฟ้าอยู่ตรงไหนครับผม โอ้ ตรงนี้เป็นที่ลิฟต์เอา ยกรถขึ้นนะผม นะครับผม อันนั้นเป็น ห้างเดอะมอลล์ครับผม เดอะมอลล์มันจะมีนู่น ทางรถไฟสถานีรถไฟอยู่ตรงนู้น รางรถโมโนเรลตรงนู้นนะ อันนี้เป็นศูนย์การค้าแฮปปี้แลนด์ นี่ครับผม ศูนย์การค้าแฮปปี้แลนด์ตรงนี้ โอ้ เคยได้ขึ้นมาเลยครับผมแฮปปี้แลนด์อยู่ตรงนี้ แฮปปี้แลนด์เซ็นเตอร์ครับผม ไปเราก็จะลงครับผม เราก็จะลง ตอนนี้ก็เป็นเดอะมอลล์ เขากำลังปรับปรุงไม่มีคนเลยครับผมเขากำลังปรับปรุงใหม่ เราปรับปรุงเสร็จแล้วก็ผมก็จะ ไป เราก็จะลงไปครับผม ก็จะลงไป กำลังตะวันกำลังรับขอบฟ้าเลยครับ กำลังจะลง บรรยากาศดีมากเลย นี่เป็นลิฟต์ที่จะ ขึ้นมารับครับผมไปเราจะ แล้วเข้าลิฟต์ไปต่อครับผม ครับผมตอนนี้เราก็ออกมาจาก ชั้นบนแล้ววันนี้เรามาดูป่า สวนปลาคาร์ฟกันบ่อปลาคาร์ฟกันโอ้โหสวยๆ เพราะว่าจะมีลิฟต์แก้วส่งขึ้นข้างบน ปลาคาร์ฟสวย สวย อันนี้เป็นชั้นหนึ่งของห้างแฮปปี้แลนด์ เพราะว่ามันจะเชื่อมต่อกับ เอ็มมาร์ทครับ เนี่ยพอมานั่งชมวิวจิบ อะไรเย็นๆอยู่ตรงนี้มันก็เป็น ห้างแฮปปี้แลนด์ ที่มันจะเชื่อมต่อกับ เอ็มมาร์ท เนี่ยผมมีเสื้อผ้าหลากหลาย หลายสีสันเลยครับผม ก็มีร้านทองมีเสื้อผ้า ก็มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยครับผมเดี๋ยววันหลังเราจะมาซื้อเดี๋ยว เราจะมาซื้อดูว่าโอ้สวยสวยสวย เนี่ยโอ้เสื้อผ้าสวยๆทั้งนั้น ก็สวยๆแล้วโอ้สวยๆ แต่ XXL โอ้เสื้อผ้าสวยเอาไว้ซื้อใส่ทำงานครับผม ซื้อไว้ใส่ทำงาน นักกระเป๋าก็มีผมเสื้อผ้าสวยๆทั้งนั้นเลย มือเก่ามือใหม่ก็มีครับ มือสองมืออะไรมีหมด เขาก็มานั่งในกัน โซนนี้ก็ออกไปข้างนอกครับผม อ๋อโซนนี้จะเป็นโซนที่ออกจากแฮปปี้แลนด์ อันนี้ก็จะเป็นบ่อปลาคาร์ฟแต่เขาไม่ได้เลี้ยงครับ แต่เขาไม่ได้เลี้ยงเพราะว่ามันเป็น เขาปล่อยให้มันน้ำ เขาล้างบ่อครับผม เขาล้างบ่อให้มันสะอาด อ่ะเราก็จะไปโซนนู้น โซนนู้นก็จะไปต่อ เอ็มมาร์ทครับผม โซนนู้นก็จะไปต่อเอ็มมาร์ท อันนี้ก็เป็นกางเกงลานสวยเชีย สวยมากเลยครับผมสวย เอาไว้ซื้อใส่ทำงานครับ ตัวละ60 บาท ซื้อไปใส่ทำงาน โอ้สวยครับผมสวย ซื้อไปใส่ทำงาน ว้ายกางเกงขาสั้นอาดิดาส นี่ของแท้ป่ะอาดิดาสแท้ป่ะเนี่ย สวยครับสวยสวยอาดิดาส อาดิดาสสวยดิ อาดิดาสข้างนอกสวย ก็จะไปโซนนู่น ดอกซากุระสวยมากเลย สวยสวย ปึ๊บปึ๊บ รองเท้าก็สวยรองเท้า สวยๆเลย ไปดูเราไปดูมอไซค์กันดีกว่าดูมอไซค์สวยๆเลย นี่รองเท้า นี่เราพูดสวยๆรองเท้า กลิ่นรองเท้าแรงมากเลยครับ รองเท้าแรงมาก นี่ รีวิว นี่ X Max X Max สวยมากเลย X Max สวยสวยสวย มาห้า โอ้ R15 สวยจัง โอ้สีสวยสดใสเลย คันนี้เท่าไหร่เนี่ย คันนี้เท่าไหร่เนี่ย
แสนกว่า
แสนเท่าไหร่
110,000
110,000เออน่าซื้อน่าซื้อน่าซื้อ พอเล่นได้อยู่เล่นได้อยู่ สีสวยสดใสมากเลย
โอเคสวยสวย โอ้ แทนยามาฮ่า มีเยอะมาก นี่เป็นรถไฟฟ้าบ้างครับผม รถไฟฟ้าสหออโต้นี่ครับเป็นรถไฟฟ้ามั้งเนี่ยรถไฟฟ้า รถไฟฟ้า โอ้โหรถไฟฟ้า เราก็จะขึ้นไป ออกมาแล้วครับผม แล้วเราก็จะจบ ไว้แค่นี้ครับผมเพราะว่ามีเสียงเพลงก็เลยก็จะจบคลิปไปเพียงแค่นี้ครับผม ก็ ทิดผันออนทัวร์ก็จะขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าจะมี นี่ครับผม ตรงนี้มันจะเป็นตลาดแฮปปี้แลนด์นะครับผม ตลาดแฮปปี้แลนด์ใครไม่เคยมาเดินก็เดินนะครับผม นี่ แฮปปี้ สตรีทครับผมเราจะเข้าฝั่งนู้นครับผม
เดี๋ยวผม เราก็ไปเดินไปแล้วครับผม ก็สนุกดีครับผมตื่นตาตื่นใจดีครับผมเราไม่ได้มานานแล้วผมก็บรรยากาศตื่นตาตื่นใจดีแล้วเราก็จะกลับแล้วผมเดี๋ยวทิดผันออนทัวร์ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ผมเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปดูที่ไหนใหม่ๆก็คอยติดตามชมนะผมวันนี้ทิดผันออนทัวร์ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำผลงานต่อไปด้วยนะครับผมสวัสดีครับ